สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เอ็ม ดั้มซิ่งครับผม นี่เราก็มาดูครับ มาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ครับ นี่ก็ออกมาได้ห้าเดือนครับคันนี้ ก็จะมีทำท่อครับ ทำท่อแต่งใบมีดครับ นี่ก็ปรับนาครับ นี่ก็ปั้นคันนาแล้ว เตรียมไล่ระดับครับ นี่ก็ สามไร่ครับ สามไร่นิด
เป็นไรมีคนลงมาอีกวะ
ๆนี่ ถอยสามครับ ดันสองถอยสาม เมื่อกี้สั่งงานไปแล้วครับ น้องเขาไม่เคย ไม่เคยไล่ดิน แบบนี้ครับ เคยแต่แบบยกล่องมัน ไถไล่อย่างนี้ครับ ก็ ให้โอกาสเด็กมันครับ ไม่ก็ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งอะไรนะครับ แต่ว่า ให้โอกาสครับ ค่อยๆปั้นเอาครับ พูดถึงว่า ดินทรายแบบนี้ ถ้า เอาดินเป็นนี่คือดันเกียร์สามสบายครับ แต่คือน้องเขายังไม่คล่องครับ ก็หัดให้ดันเกียร์สองมาก่อน ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เก่งเองครับ ตอนนี้น้องยังดันได้ครับ แต่ยังอ่านงานไม่ออกครับ เราต้องอยู่สั่งงานอยู่ตลอดเวลา สองชั่วโมงหนึ่งออกมาออกมาบอกทีครับ ดูรวมๆแล้วก็โอเคครับ แรงครับ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ แรงครับ แรงดีใช้ได้ครับ อัตราการกินน้ำมันก็ ไม่ต่างกับ ไม่ต่างกับตัวธรรมดานะครับ ตัวดีตัว บี ที หรือเปล่า ตัวธรรมดา อยู่ที่คนขับด้วยแหละครับ ว่าจะขับสไตล์ไหน ขับยังไง เจอกันคลิปหน้าครับผม นี่ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ